ก็ทำไมถึงอยากบวชล่ะครับ ก็ อยากจะพัฒนาตัวเองครับ อยากจากคนที่อยากเป็นตอนนี้เป็นคนที่อารมณ์ร้อนครับ และอยากจะอารมณ์เย็นขึ้น แล้วก็อยากจะสงบมีสติปัญญาที่เราแบบสามารถคิดได้ เพราะว่าทำอะไรบางครั้งก็ไม่ค่อยมีสติครับผม แล้วก็อยากจะได้บุญกุศลด้วยครับ อยากจะให้บุญกุศลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวทั้งหมด เพราะว่าทางบ้านเขาก็เป็นคนทำบุญกันแหละครับ แต่ผมไม่ค่อยเข้าวัดก็เลย อยากจะแบบ ให้พ่อแม่ทุกคนได้บุญได้กุศลมีความสุขกัน แล้วก็ อยากให้พ่อแม่ครอบครัวครับปู่ย่าตายายอีภูมิใจในตัวเองครับ การที่ผมไปบวชเนี่ยก็เหมือนเป็นการ พิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเหมือนเป็นการไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าผมเคยบวชแล้วครับ เมื่อตอนเด็กๆบวชให้ในหลวงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็อยากเพราะว่าผมอยากจะลองบวชอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่ได้บวชนานมากแล้ว แล้วก็ อยากจะ ให้ครอบครัวทุกคนมีความสุขครับ ไม่งั้นก็ ทุกคนก็จะมีความทุกข์ถ้า แบบว่าคนสำคัญของครอบครัว ตัวอย่างเขาเรียกตัวอย่างของครอบครัวรุ่นตัวน้อยของครอบครัว ถ้าไม่ได้บวชก็คือ ก็เหมือนจะเป็นการดึงให้ครอบครัวดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ